เริ่มข่าวแรกกันที่จังหวัดสตูลนะครับชาวเลอุลักลาโวยเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลครับเข้ายื่นหนังสือร้องทุกข์ถึงนายกรัฐมนตรีผ่านเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับหลังโดนปิดกั้นทางสัญจรสาธารณะ ที่บริเวณหน้าอาคารหอประชุมที่ว่าการอำเภอละงูจังหวัดสตูลนางสุคนพระอะอายุ 52 ปีชาวเลอุลักลาโวยเกาะหลีเป๊ะเข้านำเอกสารร้องทุกข์นะครับเรียนถึงนายกรัฐมนตรีเรื่องขอให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาการปิดกั้นเส้นทางสัญจรสาธารณะชุมชนชาวเกาะหลีเป๊ะโดยมีพี่น้องชาวเลผู้ได้รับผลกระทบและตัวแทนบางส่วนเข้ายื่นหนังสือผ่านเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับโดยในหนังสือเนี่ยได้ระบุว่าด้วยชาวเลอุลักลาโวยเกาะหลีเป๊ะมีผลกระทบอย่างเดือดร้อนอย่างรุนแรงนะครับจากกรณีการซื้อขายที่ดินของผู้ครอบครองเอกสารให้กับเอกชนรายหนึ่งซึ่งพยายามเข้าครอบครองที่ดินที่เป็นบ้านของชาวบ้านแล้วก็มีการเข้ามารังวัดที่ดินครอบบ้านชาวเลรวมถึงเส้นทางสัญจรในชุมชนด้วย
ย้อนไปเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ เอกชนรายนี้ได้ให้ลูกน้องมาเชื่อมเหล็กปิดกั้นเส้นทางสัญจรที่เป็นทางดั้งเดิมตั้งแต่ปี 2452 ปัจจุบันชาวเลใช้เป็นทางสัญจรรับส่งบุตรหลานไปโรงเรียน สัญจรเข้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนเกาะหลีเป๊ะ ทางเข้าสู่ศาลชุมชนชาวเล เส้นทางประกอบพิธีลอยเรือ เป็นทางสัญจรในการเดินทางออกสู่ทะเลเพื่อการประกอบอาชีพ รวมทั้งเป็นเส้นทางเข้าออกของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเกาะหลีเป๊ะทำให้ชาวเลกว่า 1,000 คนครับได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ต้องปีนรั้วเพื่อสัญจรเป็นภาพลักษณ์ที่เสื่อมเสียของจังหวัดสตูลและประเทศไทย จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนครับทางด้านของนายทัชยานัทเจียรธนกานนท์เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนัก นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ามีการรับเรื่องร้องทุกข์จากชาวเลอุลักลาโวยเกาะหลีเป๊ะแล้วนะครับและจะเร่งตรวจสอบข้อมูลและรับเรื่องโดยตรงในการประสานงานพร้อมให้ทางจังหวัดสตูลชี้แจงรายละเอียดทันทีเพื่อนำกลับไปพิจารณาหาหนทางออกต่อไปครับ